อยากให้ลูกนอนแอร์จะนอนได้ไหม นอนอย่างไรนะคะ ที่จะไม่ทำให้ลูกน้อยป่วยบ่อยมีน้ำมูก สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ ไม่กล้าให้ลูกน้อยนอนแอร์ค่ะ ทั้งๆที่ช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนมากค่ะ ลูกมีเหงื่อออกแฉะนะคะ ตามตัวค่ะ ไม่สบายตัวงองแง นอนหลับแป๊บเดียวก็ตื่นเพราะอากาศร้อนนะคะ หนำซ้ำนะคะ ยังมีผดผื่นขึ้นตามตัวอีกต่างหากค่ะ คลิปนี้พี่กัลก็จะมาบอกนะคะ ว่าลูกน้อยของเรานะคะ ตั้งแต่วัยทารกสามารถนอนแอร์ได้ไหม พร้อมกับวิธีการใช้เครื่องปรับอากาศนะคะ หรือแอร์อย่างไรค่ะ ที่จะทำให้ลูกน้อยของเราไม่เป็นหวัดไม่เป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วก็สบายตัวค่ะ ก่อนรับฟังค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การเปิดเครื่องปรับอากาศก็จะทำให้เราสามารถควบคุมอุณหภูมิห้องให้เย็นอย่างทั่วถึง เมื่อไหร่นะคะ ที่เราอยู่ห้องแอร์นะคะ เราก็จะไม่รู้สึกเหนียวตัว ไม่รู้สึกเหนอะหนะตัว ไม่หงุดหงิดเวลานอนนะคะ ก็นอนหลับได้สนิทค่ะ ลูกน้อยก็เช่นกันค่ะ เมื่อลูกน้อยของเรานะคะ ได้อยู่ในห้อง ที่มีเครื่องปรับอากาศที่มีอุณหภูมิเหมาะสมนะคะ ลูกน้อยของเราก็ก็จะไม่หงุดหงิด แล้วก็สามารถหลับสนิทได้นานค่ะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่กำลังสงสัยว่าจะให้ลูกน้อยนอนห้องแอร์ดีหรือเปล่านะคะ พี่กัลบอกเลยค่ะ การให้ลูกน้อยนอนห้องแอร์นะคะ ปลอดภัยสำหรับลูกน้อย ถ้าเราปรับอุณหภูมิที่เหมาะสม และใช้อย่างถูกวิธี นอกจากนี้ค่ะ ให้ลูกน้อยนอนห้องแอร์นะคะ ยังสามารถลดผดร้อน ลดโอกาสในการเกิดไหลตายในเด็ก และลดความเสี่ยงในการขาดน้ำของลูกน้อยค่ะ พอฟังแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็พอจะตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมคะว่าลูกน้อยของเราสามารถนอนห้องแอร์ได้เลยค่ะแต่นะคะเพื่อให้ลูกน้อยสามารถนอนห้องแอร์ได้อย่างปลอดภัยนะคะ พี่กัลก็มีวิธีการใช้เครื่องปรับอากาศนะคะ หรือแอร์นะคะ ในห้องของลูกน้อยมาฝากค่ะ ข้อแรกนะคะ รักษาอุณหภูมิห้องให้เหมาะสมค่ะสำหรับห้องแอร์นะคะ ที่เหมาะสำหรับการนอนของลูกน้อยวัยทารกนะคะ หรือวัยเด็กนะคะ คืออยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ไม่ร้อนหรือว่าเย็นเกินไปนะคะ เพราะว่าในเด็กเล็กค่ะ ศูนย์ควบคุมอุณหภูมิร่างกายของลูกนั้นยังทำงานได้ไม่ดีค่ะ หากเปิดแอร์ที่เย็นเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ลูกมีอุณหภูมิกายต่ำค่ะ ถ้าเปิดร้อนเกินไปค่ะ ก็จะทำให้ลูกน้อยไม่สบายตัวงองแง หรือว่านอนหลับไม่สนิทค่ะ นอกจากการเปิดอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วนะคะพ่อคุณแม่นะคะจะต้องปรับช่องระบายอากาศนะคะ หรือว่าช่องพัดลมแอร์ค่ะ ให้เป็น auto swing นะคะ ส่ายไปส่ายมาค่ะ อย่าเปิดจ่อตัวลูกโดยตรงนะคะ เพราะอาจจะทำให้ลูกเกิดอาการเป็นหวัดหรือว่าหนาวเกินไปค่ะ และเพื่อให้ความเย็นนะคะ กระจายไปทั่วถึงค่ะและควรตั้งเป็นโหมด sleep นะคะ จะไม่ทำให้อุณหภูมิห้องเย็นเกินไปค่ะ และคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องตรวจสอบอุณหภูมิในห้องนอนนะคะ อย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อไม่ให้ลูกน้อยร้อนเกินไปหรือว่าหนาวเกินไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ จัดวางที่นอนนะคะ หรือเปลของลูกน้อยค่ะ ไม่ตรงกับช่องระบายอากาศของเครื่องปรับอากาศนะคะ เพราะจะทำให้ลูกน้อยนะคะ หนาวเกินไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ แต่งตัวให้เหมาะสมในการนอนห้องแอร์นะคะสำหรับในลูกน้อยนะคะ ที่นอนห้องแอร์ค่ะ พี่กัลแนะนำว่าให้ใส่ เสื้อผ้าที่คลุมแขนคลุมขานะคะ เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะคะ หรือใครจะใส่ชุดหมีก็ได้นะคะ โดยผ้าไม่ต้องหนามากนะคะ เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะคะ เนื่องจากวัยทารกนะคะ แรกเกิดถึง หก เดือนเนี่ย เราจะไม่ค่อยแนะนำว่าให้ห่มผ้าห่มหนาๆ เพราะว่ามีโอกาสไปอุดกั้นทางเดินหายใจของเด็กค่ะ ดังนั้นเราจึงใช้เป็นการใส่เสื้อผ้าที่คลุมแขนคลุมขาหรือว่าชุดหมีได้ค่ะ จะได้ช่วยให้ร่างกายของลูกอบอุ่นค่ะ แล้วก็ห่มเพียงแค่ผ้าห่มบางๆพอนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ บำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศค่ะ เครื่องปรับอากาศนะคะ หรือแอร์นะคะ จะมีการดูดฝุ่นแล้วก็เชื้อโรคนะคะ เข้าไปสะสมนะคะในเครื่องค่ะ หากเราไม่มีการทำสะอาดปล่อยให้แอร์สกปรกนะคะ เชื้อโรคนี้นะคะ หรือฝุ่นนี้ค่ะ ก็จะหมุนเวียนนะคะ อยู่ในห้องนอนของเราค่ะ จะทำให้ลูกเราเป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นหวัดได้ โดยแนะนำนะคะ เราจะต้องปฏิบัตินะคะ เป็นประจำค่ะ ในการทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศนะคะ โดยมีตารางที่แน่ชัดค่ะ เช่นทำทุกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ทำความสะอาดห้องนอนนะคะ ที่เปิดแอร์นะคะ เป็นประจำค่ะ ในช่วงที่เราใช้แอร์นะคะ เราปิดหน้าต่างมิดชิดใช่ไหมคะ หรือส่วนในช่วงที่กลางวันที่เราไม่ได้นอนอยู่ในห้องนะคะ ก็แนะนำว่าให้เปิดหน้าต่างประตูนะคะ เพื่อระบายอากาศนะคะ แล้วก็ให้แสงแดดนะคะ ส่องถึงค่ะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคในห้องค่ะ อย่างน้อยวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ อีกครั้งนะคะ เราจะต้องทำสะอาดห้องนอนของเรานะคะ เป็นประจำเพื่อไม่ให้มีฝุ่นนะคะ โดยการทำสะอาดนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ วิธีการทำสะอาดนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นการใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ หรือว่าใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดฝุ่นนะคะ ตามชั้นต่างๆค่ะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายค่ะ ข้อที่หกค่ะ สร้างความชุ่มชื้นให้ผิวลูกนะคะ เวลาที่ลูกน้อยอยู่ในห้องแอร์นะคะ บางครั้งจะทำให้เกิดความสูญเสียความชุ่มชื้นที่ผิวหนัง ผิวหนังแห้งหยาบนะคะ นำไปสู่อาการคันและเกาจนเป็นแผลค่ะ ดังนั้นค่ะ เรานะคะทาครีมบำรุงผิวให้กับลูกน้อยค่ะ ในวัยทารกก็สามารถทาได้เลยนะคะ และจบลงแล้วนะคะสำหรับคำตอบนะคะ ว่าลูกน้อยของเราจะนอนห้องแอร์ได้ไหม วิธีการใช้แอร์อย่างไรนะคะ ให้ปลอดภัยต่อลูกน้อยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราควรปล่อยให้ลูกน้อยอยู่กับอากาศที่เป็นธรรมชาติบ้างนะคะ การเปิดแอร์ให้ลูกตลอดเวลานั้น ก็จะทำให้ห้องมีความชื้นสูง เหมาะแก่การเจริญเติบโตของเชื้อโรคเชื้อราค่ะ กันนะคะ ก็จะแนะนำว่าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เปิดแอร์หรือว่าให้ลูกอยู่ห้องแอร์นะคะ ในช่วงที่อากาศร้อนมากๆค่ะ หรือนะคะในช่วงที่ต้องการให้ลูกหลับยาวค่ะ ในเช่นในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ส่วนเวลาบางช่วงเวลานะคะ ช่วงกลางวันหรือช่วงเช้าที่อากาศยังไม่ร้อนนะคะ ให้ลูกอยู่ในห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์ว่านอกห้องแอร์นะคะ เพื่อให้ลูกได้รับอากาศจากธรรมชาติบ้างค่ะ และไม่ทำให้ลูกน้อยของเราติดกันอยู่ห้องแอร์จนเกินไปค่ะ เพราะพี่กันเคยเห็นนะคะ เด็กบางคนค่ะติดห้องแอร์ค่ะ ทำให้เวลาที่อยู่ในอากาศร้อนนะคะ ก็จะร้องโยเยร้องกวนค่ะ ไม่ไม่อยากอยู่ห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์ค่ะ การให้ลูกน้อยอยู่กับธรรมชาตินะคะ จะเป็นการที่ดีต่อสุขภาพลูกมากที่สุดค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ